ผมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนะตอบแทนนะ มาไปใกล้ขยับไปใกล้ได้ไหม คือฮีโร่ของเราทั้งหมดเลย ขยับเดินมาใกล้ๆหน่อยเร็ว พี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับภารกิจเรายังไม่จบใช่ไหมครับ ภารกิจเรายังไม่จบใช่ไหม เราต้องไปเจอคัสตอมอีก2นัดใช่ไหม เรายังอยู่เชียร์อุทัยธานีกันใช่ไหม เราจะลุยกับพวกเขาใช่ไหม เราต้องไปด้วยกันใช่ไหม เป้าหมายของเราคือที่หนึ่ง ขอให้ชูขึ้นมาหน่อยครับ หรือว่าบอสจะเลยเขาบอกโคตรสะใจบอสนี่ เขาบอกโคตรดังเลย
เบนพูดหน่อยเพื่อน
อันนี้สีจะคุ้นหน่อยนะครับ
วันนี้พวกเราทำสำเร็จได้หนึ่งอย่างแล้วครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับก็ ขอบคุณดีขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะครับ
เงียบครับเงียบ
ทำตามฝันกันแล้วครับ เหลือแค่2แมตช์ ได้แน่นอน
บอสเขาบอกที่ตามสัญญา คนไหน ตัดต้นบอกลูกทีมทุกคนนะ เจ ไปนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ย เอาฟังตัดต้นฟังเนี่ย เอาละ คุณเมย์แปลด้วย
Hey, thank you everyone. We just win because you guys continue.
เดี๋ยวฟัง เตแปลฟังหลายๆคนไม่เข้าใจฟังเตแปลฟังนะ
ขอบคุณมากครับที่มากันเยอะขนาดนี้
พอเสียงไหม
ที่ชนะได้วันนี้ก็เพราะทุกคนในสนามนะครับที่มาช่วยเชียร์ ได้ของแบบ เชียร์ยังแบบนี้เราไปได้แน่นอนครับ
ใครมีผ้าคอชูขึ้นมาหน่อยนะครับ ชูขึ้นมาแล้วทุกคนยื่นขึ้นมา ผมเหลือเชื่อตอนนี้เราเก็บภาพกันได้หมดแล้วแหละ เรามาเป็นกำลังใจให้ผู้กล้า มาเพิ่ม มาถ่ายรูปกันนักเตะหน่อย ขอมือแบบนี้ อีโบนี่บ้านเราอีโบต้องงี้มือเลยมาเลยมืออีโบมาเลย